ลักษณะเนื้อคู่ของชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพระศุกร์เป็นดาวควบคุมความเป็นไปของดาวคู่ครองคนรักนะฮะ กิเลสสมบัติให้ทายพระศุกร์ ชาวลัคนาราศีพิจิกควรที่จะได้คนที่ ชอบกินมีความสนุกสนานนะไม่ตึงเครียด นะครับคือตอนลักษณะคู่เนี่ยคือแบบลักษณะแบบสนุกสนานรื่นเริงนะฮะชอบท่องเที่ยว นะหรือว่าชอบกินนะฮะชอบสังสรรค์ชอบพูดคุย นะชอบเข้าสังคมนะฮะหรือว่าเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮา นะฮะก็ได้นะฮะหรือว่าเป็นคนที่หน้าตาดีนะฮะด้วยความหมายของดาวพระศุกร์คือความมีเสน่ห์ในตัวนะฮะในแบบฉบับของตนนี่ลักษณะคู่พื้นฐานคร่าวๆคู่ครองเนี่ยนะฮะควรที่จะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งและขยันด้วย นะฮะเพราะว่า ราศีพิจิกเป็นราศีแห่งดาวอังคารเป็นดาวแห่งกิจกรรมนะฮะนะก็จะต้องบอกว่าคู่ครองถ้า คุณได้คู่ขี้เกียจเนี่ยมันจะไปกันไม่รอดนะฮะคู่คุณต้องมีความขยันหมั่นเพียร นะเอาการเอางานนะฮะแล้วก็จะต้องมี ระเบียบวินัยในตนเองมีความรับผิดชอบต่อครอบครัว นะต่อการดำเนินชีวิตของชีวิตคู่ แล้วก็คู่ครองก็ต้องใส่ใจรายละเอียดต่างๆของคุณด้วยไม่ใช่คิดแต่ถึงเรื่องตัวเองนะจะอยู่กันรอดนะลักษณะคู่จะต้องมีความพิถีพิถัน นะคู่ครองเนี่ย จะต้องมีความเข้มแข็ง ในการต่อสู้กับสภาวะชีวิตในช่วงหนึ่งนะฮะที่เกิดอุปสรรคเกิดปัญหา นะจะดีมากนะฮะจะเป็นตัวหลอมทำให้ มีความแนบแน่นในชีวิตนะฮะสำหรับท่านใดที่เจอราศีพิจิกแล้วเจอใครบางคนแล้วมันแบบ เจอเรื่องนี้ได้หน่อยเจอปัญหานี้ได้หน่อยแล้วมันไม่สู้กับเราอ่ะแล้วมันมีเรื่องให้ทะเลาะวันหนึ่งก็จะต้องเลิกลานะ คู่ครองจะต้องเข้าใจในความรู้สึกและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะฮะต่อผู้อื่นด้วย นะฮะด้วยความ ของดาวพระศุกร์เนี่ยมันยังรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งว่าดาวศุกร์เป็นภพการเงินของโลกด้วยนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยคู่จะต้องเป็นคนขยันหาเงิน นะฮะก็ได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของเงินทองทองนะฮะ นะมากเป็นพิเศษด้วยนะฮะ นี่คือเข้าลักษณะคู่ได้นะฮะ แล้วก็ อันนี้คือพื้นฐานคร่าวๆนะฮะในครั้งหนึ่งในชีวิตคู่คุณอาจจะเกิดเรื่องลึกลับซับซ้อนเกี่ยวข้องกับความรักนะชาวราศีพิจิกเนี่ย อาจจะมีเรื่องมีรักลับๆมีเรื่องลับลมคมในเกี่ยวข้องกับความรัก บางท่านเกิดมือที่3นะหรือบางท่านเนี่ยนะฮะมีเรื่องให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจเกี่ยวข้องกับความรักเกิดขึ้นได้หรือเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่เกิดขึ้นได้ นะบางท่านเนี่ยมีเรื่องยุ่งยากที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันในการใช้ชีวิตรักได้ในช่วงหนึ่งก็เกิดขึ้นได้นะ ฮะ ด้วยความหมายเป็นภพมรณะด้วยเนี่ยมันช่วงหนึ่งเนี่ย บางท่านเนี่ยกว่าจะลงเอยก็มีโอกาสให้เกิดความเสียหายหรือว่าบางคนเนี่ยมันเป็นดวงที่แบบ มีคู่แล้วมันเกิดเรื่องเสียหายนะเป็นคนอาภัพรักได้นะชาวราศีพิจิกเนี่ย แต่ถ้าท่านใดที่เจอคู่แล้วเนี่ยนะฮะต้องเอาเข้าลักษณะที่บอกไปนะพอที่จะเข้าเกณฑ์แล้วก็อย่าเปิดเผยมากนะฮะหมายถึงว่าอย่าออกงานร่วมกันเยอะต้องปกปิดบ้างนะฮะ ให้เป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะไม่เช่นนั้นก็อาจจะมีปัญหาได้ในที่สุด นะอันนี้คือพื้นฐานคร่าวๆนะแต่ผมจะบอกว่าเมื่อคุณได้ไปคบหากับชาว ราศีต่างๆนะฮะจะเป็นอย่างไรจะเสริมดวงคุณอย่างไรหรือเป็นสิ่งคุณหรือประโยชน์หรือโทษหรือสิ่งร้ายต่างๆอย่างไร ราศี ธนูกับราศีของคุณเนี่ยนะถ้าคุณเกิดพิจิกแล้วไปคบหากับคนธนูเนี่ยก็จะทำให้ทรัพย์สินเงินทองจะเพิ่มพูนขึ้นนะฮะจะเสริมในเรื่องของการเงินการทองกับคุณถ้าคุณไปคบหากับคนมังกรนะฮะก็จะเสริมในเรื่องของ การเดินทางการติดต่อการสื่อสารการประสานงานนะฮะการเจรจานะฮะเสริมในเรื่องของการเดินทางนะฮะ เสริมในเรื่องของญาติมิตรเพื่อนฝูงนะฮะสังคมเครือข่าย แล้วอีกมุมนึงเนี่ยนะฮะก็จะมีมุมอีกว่า หากคุณ นะฮะได้คบหากับชาวราศี เป็นลักษณะของราศีมังกรเนี่ยมันเป็นดาวอังคารกับดาวพระเสาร์บางครั้งอาจจะมีเรื่องปะทะทะเลาะ แตกหัก นะฮะ หรือคนใดคนหนึ่งจะเจ็บป่วยได้นะฮะหรือมีการทะเลาะกันหนักได้นะอันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าเป็นอังคารกับพระเสาร์มีเรื่องทุกข์ใจได้นะฮะในช่วงหนึ่งก็ต้องอดทนอดกลั้นนะฮะให้มากสำหรับคู่นี้มีอะไรรีบเปิดใจคุยกัน ราศี พิจิกกับราศีกุม อาจจะเกิดมือที่3มีเรื่องฉาวโฉ่เกิดขึ้นได้แต่จะเสริมในเรื่องของหลักทรัพย์หลักฐาน นะฮะบ้านช่องนะฮะหลักแหล่งที่อยู่อาศัยนะฮะ ญาติมิตร ต่อมาราศี มีนกับราศีของคุณเป็นคู่สมพลเสริมในเรื่องของพลังอำนาจเสริมในเรื่องของ กำลังในการทำงานเสริมในเรื่องของโปรเจกต์ไอเดียใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆเสริมในเรื่องของบุตรบริวารนะฮะ แล้วก็ราศี เมษกับราศีของคุณเนี่ยนะฮะเสริมในเรื่องของกำลังนะฮะ แต่ราศีคุณกับราศีเมษเนี่ยเวลาใจร้อนจะปะทะกันได้ง่ายอันนี้ต้องระวังนะฮะ ต้องระวังอารมณ์ทั้งคู่เลยนะฮะเวลาปะทะกันมันจะปะทะกันได้ง่ายก็ต้องเดินหนีหรือว่าพยายามคุยกันตั้งแต่ต้นนะเพราะว่ามันเป็นมุมอริซึ่งกันและกันอาจจะมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะกันได้ในที่สุดในช่วงหนึ่งราศีพฤษภกับราศีของคุณเนี่ยนะฮะเป็นราศีที่เป็นเนื้อคู่กันเป็นราศีที่อยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่ผัวตัวเมียได้หรือจะสนับสนุนช่วยเหลือกันได้นะฮะเป็นหุ้นส่วนกันได้ในเรื่องงานเรื่องเงินนะฮะ ในเรื่องชีวิตคู่นะฮะ ราศีต่อมาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นราศี ราศีต่อมาเป็นราศีเมถุนเป็นจุดมรณะ นะฮะจะเป็นคู่วิวาทะต้องระวังมีปากเสียงมีการโต้แย้งอย่างรุนแรง นะเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ได้ในช่วงหนึ่งต้องปรับความเข้าใจกันให้ดีถ้าใครที่เกิด2ราศีนี้คบกันเนี่ย พิจิกกับเมถุนพยายามนานๆทีเจอกันไปไปมาๆจะดีหรือคุณต้องใครคนใดคนหนึ่งต้องเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะจะดีนะฮะ นานๆทีเจอกันอย่างเงี้ยจะเกิดไม่ฉะนั้นจะเกิดเรื่องโศกเศร้าเสียใจหรือต้องห่างเหินกันในที่สุดราศี กรกฎกับราศีพิจิกเป็นจุดสุภะนะฮะทำให้เกิดชื่อเสียงความเจริญก้าวหน้าแก่คุณนะฮะแต่ราศีพิจิกกับราศีกรกฎเนี่ย เป็นคู่หวาดระแวงมันจะทำให้เกิดเรื่องหวาดระแวงซึ่งกันและกันเรื่องจะจ้องจับผิด เกิดเรื่อง หวาดระแวงบางอย่างเกิดขึ้นนะต้องไปสังเกตเอาต่อมาราศี สิงห์กับราศีสิงห์กับราศีของคุณเนี่ยเป็นดาวเสริมในเรื่องของการงานนะฮะถ้าโฟกัสเรื่องงานร่วมกันจะดีมากแต่เป็นดาวอาทิตย์กับดาวอังคารมันจะผิดกันได้ นะฮะมันจะทะเลาะกันได้มันเวลามันทะเลาะมันจะทะเลาะแรงนะอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะ ต่อมาเนี่ยนะฮะ ถ้าราศีพิจิกกับราศีสิงห์เนี่ยพยายามโฟกัสเรื่องงานให้มากนะร่วมกันราศีกันย์กับราศีพิจิกนะ จะเสริมในเรื่องของลาภผลประโยชน์นะฮะความสำเร็จนะฮะเสริมในเรื่องของวิชาการองค์ความรู้ปัญญา ราศีพิจิกกับราศี ตุล นะเป็นจุดวินาศของคุณอาจจะมีเรื่องลับลมคมในมีเรื่องลึกลับซับซ้อนมีเรื่องต้องปกปิดซึ่งกันและกันแต่ช่วงหนึ่งจะได้เกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมกันเป็นอย่างดีนะก็ได้นะลักษณะนี้เป็นพื้นฐานคร่าวๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะฮะสำหรับท่านใดนะฮะอยากจะเข้ากลุ่ม VIP เป็นกลุ่มทำนายตัวเลขนะเป็นกลุ่มวิเคราะห์เลขเด็ดนะวิเคราะห์เลขมงคลนะฮะไม่ว่าจะเป็น คุณจะเป็นคนไทยคนลาวคนเวียดนามนะรัฐบาลไทยเวียดนามลาวเนี่ยใช้เสี่ยงได้หมด แต่เป็นเพียงกลุ่มการทำนายนะไม่ได้สอนเล่นหวยนะฮะอันนี้ไม่มีการสอนเล่นหวยนะถ้าจะไปอันนั้นต้องไปที่อื่นนะฮะอันนี้เพราะว่าผมทำนายเฉยๆ นะฮะก็เข้ามาแล้วกว่า20งวดนะท่านใดอยากจะเข้ากลุ่มเป็นสมาชิกของกลุ่ม VIP นะฮะวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์ในช่อง TikTok นะฮะเข้าไปอยู่ในกลุ่มก็เป็น100คนแล้วนะ ก็สำหรับท่านใดที่อยากจะ ชาวพิจิกเนี่ยคือคุณลองมองไปย้อนไปในอดีตนะฮะจะมีช่วงดวงขึ้นดวงตก คนเราเนี่ยมันจะมีช่วงขึ้นช่วงตก ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะเขาจะมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเขาเรียกว่าเครื่องราง นะเครื่องรางเนี่ยเขาจะใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะเพื่อ สร้างแรงขับเคลื่อนบวกๆให้กับจิตให้กับพลังงานของจิตนะฮะ ก็ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะมันก็เป็นความเชื่อนะแต่ผมจะแนะนำเครื่องรางเครื่องรางมีหลายสายก็จริงผมแนะนำเครื่องรางสายพุทธคุณนะเป็นเครื่องรางเชิงประสบการณ์ที่มีประสบการณ์บอกกล่าวค่อนข้างเยอะนะผมจะเอาให้ดูนะ ประสบการณ์หลายท่านแตกต่างกันไปนะฮะ ก็คือว่า เนี่ยอย่างผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเขาทรมานมา3ปีไม่มีเงินเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยเขาได้ เงินมา4ล้านเนี่ยเขาเหลืออยู่3ล้านกว่าเนี่ยเขาส่งบัญชีออมทรัพย์มาให้ผมดูแล้วก็ เขาก็ไลน์มาบอกผมนะ ว่าบูชายันนวคุณที่ผมเขียนให้เนี่ยเขาได้เงินเสน่หามา4ล้านเขาถูกหวย3งวดขอบพระคุณอาจารย์มากที่ชี้ทางสว่างให้เขาบอกปาฏิหาริย์กับ มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆเนี่ยเขาส่งออมทรัพย์ให้ดู3ล้านกว่านะแต่ว่าก็ประสบการณ์แต่ละท่านก็แตกต่างกันไปมีหลากหลายประสบการณ์นะฮะก็แต่ว่าคอนเซ็ปต์ของยันเป็นการอุ้มดวงแบบโบราณเป็นการเสริมดวงเป็นเครื่องรางหนึ่งเป็นเครื่องรางที่เอาดวงชะตาของเราเนี่ย มาผูกดวงชะตาดูตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้านะฮะ แล้วก็เขียนอักขระยันต์อักขระยันต์นั้นเป็นตัวย่อของพระธรรมวินัยชั้นสูงในศาสนานะยันบางตัวที่เขียนเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของพระธรรมวินัยถึง 84,000 พระธรรมขันธ์นะฮะเป็นยันโบราณ มีการเขียนแล้วลงอักขระแบบโบราณไม่ได้ตั้งวาดอย่างเดียวนะ ฮะตามตำราโบราณแล้วก็หาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าในการลงอักขระแต่ละตัวลงไป เกิดทั้งพุทธศาสตร์และมีกำลังจากดวงดาวทำให้ เกิดวัตถุหนึ่งที่มีพลังงานในตัวนะฮะที่สุดแห่งความขลังนั่นคือยันนวคุณมหายันโบราณเป็นยันที่ เป็นประสบการณ์โดยตรงนะของผมด้วยนะฮะ ก็ผมเกิดเรื่องดีๆมากมายนะฮะหลังจากที่เมื่อหลายปีก่อนนะชีวิตติดลบนะแต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเครื่องรางนะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะท่านใดอยากจะได้นะเอาไปไว้ในหิ้งแบบเป็นห้องพระถ้ามีห้องพระเอาไว้แบบ เสมอพระประธานหรือเอาไว้เป็นประธานได้เลยเพราะว่าอักขระยันนั้นเป็นอักขระยันชั้นสูงในศาสนา นะฮะวันนี้สวัสดีครับ ท่านใดสนใจลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะฮะ